สวัสดีค่ะ วันนี้ Nicha จะพามาชมโครงการ UI LIFE ที่บางแสน จังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่ใกล้ถนนแสนสุขค่ะ ตอนนี้เราเริ่มสร้างบ้านตัวอย่างแล้วหนึ่งหลัง ตกแต่ง built-in ภายในเรียบร้อยนะคะ จะเหลือแค่ลงเฟอร์นิเจอร์ให้ทุกท่านได้ชมบ้านสวยๆกันค่ะ บ้านเราตกแต่งด้วยสไตล์มินิมอลนะคะ นำเทรนด์ล้ำสมัยมากๆ อยากให้ทุกท่านได้มาเห็นกับตา ว่าจะสวยว้าวแค่ไหน นี่จะเป็น living area ของเราค่ะ กว้างมากนะคะ อันนี้จะเป็น functional room ก็คือแล้วแล้วแต่ว่าคุณลูกค้าอยากจะใช้เป็นห้องอะไรก็ได้ หรือจะเป็นห้องทำงานเป็นออฟฟิศเก๋ๆ เวลาลูกค้ามาหาหรือเพื่อนๆมาหาที่ออฟฟิศก็ดูเก๋มีสไตล์นะคะ ส่วนห้องนี้จะเป็น bedroom หนึ่งค่ะ ห้องน้ำหรูมากๆนะคะ สุขภัณฑ์ที่เลือกใช้กระเบื้องตกแต่งด้วยลายหินอ่อน ให้อารมณ์ relax หรูหราทันสมัย ห้องครัวเราหรูมากๆค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบโทนสีดำนะคะ นำเทรนด์สมัยใหม่ทุกวันนี้สวยหรูมากๆ คือมั่นใจได้เลยว่าถ้าเพื่อนมาบ้านนี่คือเพื่อนประทับใจแน่นอนนะคะ บ้านดูดีมีสไตล์สวยเก๋ทันสมัยมากๆ ในส่วนนี้จะเป็นโถงบันไดของเรานะคะ ตกแต่งด้วยโคมไฟ chandelier ที่แบบระย้าระยิบระยับดูสวยหรูมากๆค่ะ ผนังของเราก็ตกแต่งด้วยคิ้วบัวนะคะ อันนี้เรามีช่าง built-in ฝีมือ ประสบการณ์ชำนาญงานหลายปีมากๆ งานเนี้ยบมากๆ อยากให้ทุกท่านได้มาชมนะคะ ส่วนห้องนี้จะเป็น Master Bedroom หนึ่งค่ะ เป็นห้องนอนใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ หน้าต่างกระจกบานกว้าง ลองคิดดูว่าถ้าติดผ้าม่านจัดวางเฟอร์นิเจอร์ลงแล้วจะน่าอยู่แค่ไหนนะคะ ในส่วนนี้ก็คือห้องน้ำของเรานะคะ Bathroom สอง ดูเก๋ไหมคะฝักบัว นี่ก็เครื่องทำน้ำอุ่นของเรานะคะ แบรนด์เราเลือกใช้ของส้วมแบรนด์ Hafele นะคะ เป็นระบบ Soft Close System นะคะ มาตรงนี้จะเป็น Master Bedroom สอง ค่ะ ของเราจะเป็น Double Master Bedroom นะคะ เราจะมีทั้งหมดมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องนอนเราใหญ่มาก นี่ก็จะเป็นห้องน้ำที่สามของเรานะคะ เป็นกระเบื้องลายหินอ่อน สังเกตที่สุขภัณฑ์ของเรานะคะ เราเลือกแต่แบรนด์ชั้นนำ แบรนด์คุณภาพให้กับคุณลูกค้า และนี้ก็จะเป็นในส่วนของประตูของเรานะคะ ก็จะเป็น digital lock เป็นกลอนประตูอัจฉริยะค่ะ นี้ก็จะเป็นหลังบ้านของเราที่ยังไม่ทันเรียบร้อยดีนักค่ะ เดี๋ยวพอทุกท่านมาชมอีกหน่อยบ้านเสร็จเรียบร้อยสวยงามแล้วจะสวยว้าวมากๆนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเป็นเกียรติเยี่ยมชมโครงการ ติดต่อคุณปุ๊เจ้าของโครงการได้เลยค่ะ